เผยราคา OPPO A54s ที่ยุโรปมีราคาอยู่ที่ 7,800 บาท มีหน้าจอ 6.5 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัว แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ นี้ทาง IT FAST มีข่าวดีๆมาบอกนะครับ กับ Asia Food ได้เปิดแล้ว รับส่วนลด 50% สำหรับทุกร้านเลยครับ รับโปรโมชั่นลด 50% สูงสุด 60 บาท เมื่อสั่งซื้อ 120 บาทขึ้นไป เพียงแค่ใส่โค้ด THFOOD60 ส่งฟรีทุกออเดอร์ ภายในระยะ 6 กิโลเมตร ไม่มีโค้ด ไม่มีกำหนดขั้นต่ำ ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม 2564 ถึง 26 ตุลาคม 2564 สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A55 4G ที่ประเทศอินเดีย และรุ่น OPPO A55 5G ที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีข้อมูลของรุ่น OPPO A54s เผยออกมาอีกด้วยครับ ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง OPPO เตรียมทำตลาดแบบ global ครับ โดยคาดว่า OPPO A54s จะมีราคาที่ยุโรปอยู่ประมาณ 200-250 ยูโร หรือประมาณ 7,800 ถึง 9,700 บาทครับ ซึ่งราคาฝั่งยุโรปจะสูงกว่าทางเอเชียนะครับ โดยสมาร์ทโฟน OPPO A54s มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Pearl White และ Crystal Black ส่วนข้อมูลสเปคตอนนี้ยังไม่มีมากนักนะครับ แต่มีหน้าจอแสดงผลแบบ HD+ ขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้ว และกล้องหลัง 3 ตัว ให้แรมมาที่ 10 กิก พร้อมรอม 118 กิก ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 18 วัตต์ Fast Charge ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลชิปเซ็ตนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ